ในอดีตนั้นผมเป็นคนที่กากเป็นอย่างมาก จะไปสู้กับใครก็โดนเขาเตะตูดตลอด มันจึงทำให้ผมคับแค้นใจ ผมจึงเข้าสู่วงการการต่อสู้ ผมหาประสบการณ์และพัฒนามันไปเรื่อยๆ พยายามที่จะแข็งแกร่งขึ้น และตั้งเป้าว่าจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เมื่อถึงวันที่ผมแข็งแกร่ง ผมเริ่มไล่เตะตูดไอ้พวกที่ชอบทำร้ายคนไม่มีทางสู้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นการเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของผม โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Mega Noob นะฮะ map นี้มีอะไรบ้าง มีอะไรก็ไม่รู้ New Unlock อะไรอะ Unlock อะไรอะโอ้โห เข้าสู่มิติอันเคว้งคว้าง เอ้าแล้วเขาให้เรากลับมาบ้าน อันนี้ผม spin ไปแล้วนะ Mega Wheel ตรงนี้อันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไร ในนี้จะมีให้อัพ อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้หิน อ๋อ เป็นแช่แข็งแบบใช้ skill เป็นเหมือน skill ใช่ไหมไอตัวนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหัว skin โอเค มี skin ให้เลือกมากมาย ซึ่งผมยังแข็งแกร่งไม่พอที่จะมาแลก อันนี้จะเป็นร้านตัดผม ส่วนนี้จะเป็น exchange ก็คือการแลกเปลี่ยน ส่วนตรงนี้ต้องใช้ 100,000 strength ซึ่งผมมีอยู่ 600 เอ้ยไม่ใช่ 100 600นี่มันเป็น con ในนี้ก็จะมีให้ con strength แล้วก็จะมีหัว หัวนี่เอาไปแลกอะไรต่างๆได้นะฮะ อันนี้ coming soon คือยังไม่มานะฮะ โอเคไปเลย เราจะเข้าสู่การเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด นี่คือจุดเริ่มต้นอะไรวะเนี่ย ยาวไกลจัด Noob Island โห อะไรน่ะ นายไม่สามารถทำอะไรฉันหรอก เดี๋ยวเจอกู ไอ้บนนั้นน่ะ เราต้องหาประสบการณ์จากไอ้ต่อยไอ้พวกนี้ แล้วเราก็จะได้ค่าประสบการณ์ที่มากขึ้น อุ๊ย ได้เหรียญเยอะขึ้น เห็นไหม สังเกตมุมซ้ายผมรู้สึกว่าผมแข็งแกร่งขึ้น ทีละนิดทีละหน่อยทีละห้า Stronger Noob นี่ไง ได้แล้ว เอ้าแล้วเขาให้เราไปไหนต่อ เดี๋ยวเราไป อันนี้เหรอ อันนี้เป็นโคตรเท่ หน้าแต่ละตัวคือเท่มาก ผมชอบมาก เรา open คูณ 1อุ้ย สีแดง เมื่อกี้เห็นแล้ว ถังขยะ noob เอาทีละครั้งไม่ได้แล้ว ตอนนี้เรา con หมด Big Buff 10,000ไม่ไหวไม่ไหว เอาตัว 500 ก่อนแล้วกัน ถ้าต่อยไอ้ Big Buff นี่น่าจะใช้เวลานาน เราเก็บความแข็งแกร่งก่อน Stronger Noob ต่อยมัน ตอนนี้ผมต้องเป็นผู้ที่แข็งแกร่งแล้วก็ไปเตะตูดไอ้บนนั้นให้ได้ Noob Island 2 เราจะถึงไหมอ่ะ มันต้องใช้ค่าเท่าไหร่ เราถึงจะปลดล็อก Noob Island 2 ไล่ต่อยไอ้พวก Stronger Noob พวกนี้เป็นพวกกีกี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอก อันนี้เราต้องใช้ 15,000 ความแข็งแกร่งเพื่อที่จะไป Noob Island 2 เรา Noob Island 1ก่อน เฮ้ย เรา damage มาไวอยู่นะ 200 แล้ว ถ้า damage ทีละพันเนี่ยผมจะไปต่อยไอ้ตัวหลักหมื่นอยู่จะได้ไวๆไง ตรงนั้นเป็น area อะไรสักอย่าง ไหนดูซิ ต่อยกันเลยไล่ต่อยพวกนี้ก่อนเลยเนี่ย ความแข็งแกร่งเราขึ้นทีละ 12 อ๋อ อันนี้เราสามารถใช้ Robux ซื้อได้นะ ความแข็งแกร่งเพื่อที่จะได้ไปไวขึ้น ต่อย Stronger Noob ตรงนี้จะเป็นจุดอะไร อะไรเอ่ย มันขึ้นว่าอะไรเอ่ย อันนี้ไปไม่ได้ ตอนนี้เรามี con อยู่ทั้งหมด 1,300 เลือด 9,000 เองเหรอ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เราสู้ได้ อุ้ย มันจะใส่ skill ใส่เราด้วยเหรอ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวหน้าแม่งโคตรเท่เลย อุ้ย ตัวนี้ game นี้มีแต่ตัวหน้าเท่ๆ โคตรเท่อะเฮ้ย นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย clownfish ต่อยมันได้ด้วย อุ้ย มันเตะผม เตะก้านคอเลยเหรอ อุ้ย เราดูเลือดตัวเองตรงไหนอะ เอาดูได้ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันดูเลือดตัวเองตรงไหนแต่ผมโดนมันเตะรัวๆเลยอะอุ้ยได้ความแข็งแกร่งตั้ง150สักหน่อยกล้ามใหญ่อย่างเดียวเปล่าเราอะตัวใหญ่ด้วยโหไม่เท่าไหร่นี่ big buff 120เราก็จะถึง1,500แล้วตอนนี้เรามี strength อยู่976เก็บอีกนิดเดียว โอ้เราต่อยพวกเลือด200นี่แบบมันได้น้อยไป เราต้องไปต่อยพวกเลือด500ไม่ก็แบบตัวที่แบบมันขึ้นแข็งแกร่งตัวใหญ่ๆไปเลยจะได้ไปต่อแล้วตัวนี้ผมก็ไป Noob Fight เล่น2ได้แล้วปลดล็อกสักทีกูต่อย อุ้ยว่าผมแข็งแกร่งขึ้น โหมาดีต่อยกับแบงแตก ไปกันต่อเลย item for sale โห5,000 5,000เนี่ยเราน่าจะสุ่มได้2ครั้งโอ้ยอันนี้ 9% อันนี้ 1% 9% นี่ยังพอมีโอกาสไหม โอ้โหไม่เอาอันนี้ได้ไหมพี่ขอร้อง ไม่เอาสีขาวอยากได้สีแดงสีเหลืองก็ยังดีนะปลอบใจหน่อยโอ้โหไม่มีปลอบใจเลยโอ้โหแต่เลือดตัวฝั่งนี้ 15,000 30,000อะไรกันเนี่ยถึงไปไหมพี่แต่ผมว่าหน้าตัวพวกนี้มันต้องเหมือนกัน มันเหมือนกันเลย ตรงนี้น่าจะตึงมือหน่อยในช่วงต้นช่วงหลังจะไม่ตึงแล้ว ช่วงหลังเราให้หมดช่วงต้นนี้มาก่อนเลย เฮ้ยเรา on สามารถ on ที่จะ auto fight ได้ผมก็ไปนั่งคลิกเมาส์รัวๆตอนนี้มี unlock item ใหม่ที่น่าจะเป็นแบบแรกของเราแต่ว่าตอนนี้เราขอไล่กระทืบคนก่อนพวก stronger noob stronger noob ที่มันไม่เท่าไหร่หรอกจริงๆอะแต่เราดู map ต่อไปเราจะไปได้อยู่ที่ 7,500 ตอนนี้เรามีอยู่ 2,400 และตอนนี้ผมก็ไป World 3ได้แล้ว ต่อยกำแพง ต่อยทีละหมื่น ใกล้แล้ว ไอตัวข้างบนเอ้ย cutscene อะไรเนี่ย ถือคอนเลอร์เลยเอาเต้นเฉย เท่มากเท่มาก Need a key level 1เขาต้องการ key อะไรโอ้ยมุมกล้องตรงนี้เราไปได้ไหมเราไปไม่ได้อะอันนี้ต้องใช้ 25,000 เพื่อเปิดเราไล่ต่อยคนตรงนี้ได้ไหมโอ้แต่ตรงนี้มันเลือด200,000เลยอะโคตรเยอะไล่ต่อยมันให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวไอ้พวกนี้มันเป็นพวกไม่ดีพวกโจรป่าโจรเถื่อนโจรภูเขาทั้งหลายมันเป็นพวกไม่ดีเลยเป้าหมายของเราคือขึ้นไปอยู่บนจุดสุดยอดสูงสุดให้ได้ผมรู้สึกว่าผมต่อยไอ้ตัวข้างนอกไม่ค่อยไหวเราก็เลยกลับมาดู skin ได้ไหม 2,500 หัวเรามีทั้งหมดอยู่ 4,000 หัวเราไปดูไอ้นี่ก่อนละกันโหอันนี้ให้ใช้ 50,000 50,000 หัวเอาอันนี้ดีกว่าผม purchase คุณได้เป็นร่างใหม่แล้วแล้วก็ใส่หัว โกโก้หนึ่งสักหัวนี่หัวทองไปเรียบร้อยแล้วเราใส่ skin นี้หัวนี้ของเรา oh my god เราแม่งเท่ขึ้นมาในหนึ่งระดับตัวใส่กิ้งเลยโคตรเท่ตอนเนี้ยตอนนี้เรามีเอาอะไรได้บ้างเราทำอะไรไม่ได้เลยน่าจะต้องไปเก็บหัวเพื่อมาแลกต่อเราขอเช็คก่อนแล้วกันว่า skin เนี้ยมันทรงพลังขึ้นเปล่าไม่มีอะไรบอก ดูไม่รู้ไม่มีอะไรบอกหรือว่า มันจะไม่ทรงพลังขึ้น สวยแล้วเดี๋ยวไล่ต่อยกิกกี้ก่อน เฮ้ย ก่อนจะต่อยกิกกี้ ขออนุญาต สุ่มก่อนละกัน ตัวนี้ต้องมา ตัวนี้ก็ได้ สักหนึ่งที สีเหลือง โอ้โห สีขาว ได้เป็นไอซ์คัพนูบโอเป็นอีกทีได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้เลย Get ready อ้าว เสร็จแล้วเหรอ โอ้เขาให้เราต่อยไอ้พวกนี้ป่ะ21ตัว หรือให้ทำอะไรอะให้ทำอะไรอะอ๋อ ไอ้พวกนี้ สวยละ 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 ทันไหมนี่ 11 10 9 8 7 6 5 4 3โอ้ ไม่ทัน เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้เราไม่ทันได้ดู ทั้งหมด 30 วินาที เราต้องไล่ต่อยกล่อง เอ้ยพร้อมแล้ว 2 1 0 ไป ลุยอะต่อยเพื่อเปิดกุญแจ ทันยังไงก็ทันอันนี้ เมื่อกี้รอบก่อนเราไม่รู้ ไปแบบเร็วเลย เร็วจีเรียบร้อย โอ้โห so easy บวกหนึ่งกุญแจ อันนี้อะไรเนี่ย มันจะได้500 coin เหรอ ไหนลองสิ1 0โอ้โห my god เยอะไปพี่ อันนี้เยอะมาก เอา เดี๋ยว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 โอ้โห เราต้องเหมือนว่าเราต้องใช้พลังเวทจริงๆ เพราะอันเนี้ยเพราะมันเยอะมากๆ เยอะแบบเยอะมากๆ8วิทันไหมอะโอ้โห ไม่ทัน43ขาดอีกแค่4ไม่เป็นไร เราไปจุดต่อไปเลย อันนี้เป็น unlock อันใหม่ Noob Library ได้อยู่ที่ map spawn อันนี้เป็นบอสปะเนี่ย แล้วเลือดมันเท่าไหร่อ่ะ โอ้มันถือปืนไฟ มันถือปืนไฟ damage แรง แต่ไม่ถึงครึ่งหลอดเรา เราแรงกว่า ผมพ่นรัวๆเลยไม่ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะปืนไฟนายอะขอหน่อยได้ปะเลือดเท่าไหร่เนี่ยเหลือ400,000ปะเออ400,000ไม่ใช่4 ล้านก็พอแล้วตอนนี้เอ้ยยังสู้ได้ตัวปืนไฟเข้า cutscene อะไรวะน่าวิ่งเร็วจัด 125,000 K ที่เราจะปลดล็อก map ต่อไปได้ เพราะฉะนั้น auto fight ไปเลย และในที่สุดผมก็มาถึงหน้าห้อง และห้องนี้ผมคิดว่ามันเป็นห้องบอส มันมีนี่ด้วย Server Time to Default ลุยกันเลย ไอ้นี่ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าที่อยู่บนเฮ้ย นี่มัน ไอตัวที่มันเต้นใส่ตูดใส่เรา ถือค้อนด้วยเหรอ พูดจะทำไมตัวเรามันอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> มันแนวนอนอย่างนั้นนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เราถืออะไรด้วยอ่ะ อะไรวะเนี่ย แล้วให้กูทำอะไรอ่ะ อุ้ยยิงยิงใส่เหรอ อุ้ยยิง ยิง กระโดด กระโดด ยิง กระโดด หัว headshot อะให้ headshot หมด อุ้ยชิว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 อุ้ยอย่าปั่นมา ยิงหมด ท่าอะไรอีกวะน่ะ เรายิงเข้ามานี่เข้าทีละ100โดน โดน โดน จะตายแล้วเลือดเหลือ200โดน โอ้โห victory นี่บอสเหรอเนี่ย เฮ้ย มีให้เรา spin ด้วย ขอเนี้ย ขอเนี้ย ไปเลย ขอดีๆ ขอเชดก็ได้ เชดกลับไป big อันเนี้ยเลยหยุดหยุดหยุดไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ อันนี้ก็ไม่เอา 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 อันนี้ก็ไม่เอาอีก <laughs> อะไรวะเหี้ยสู้บอส ได้ของคนจะเง่าเลย โอเค เอามันหนีเหรอ มันไปทุบอะไรวะน่ะ เอ้ยเราได้อะไรมาด้วยอ่ะ เมื่อกี้เราเหมือนได้อะไรมาสักอย่าง ที่ไม่รู้อะไรเลย โอเค นี่ก็จะเป็น 550,000 เพื่อที่จะไปบอสต่อไป โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ